คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวยสวัสดี FC พี่น้องทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา FC พี่น้องนะครับมาชมแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับสูตรเจาะ2ตัวเน้นๆนะครับในงวดประจำวัน ที่2มิถุนายนนะครับพ.ศ. 2565นะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับผมถ้าชื่นชอบนะครับแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับก็ขอฝากด้วยนะครับฝากกด Subscribe นะครับกดไลค์นะครับกดติดตามนะครับให้แอดมินคิมนำโชคพารวยด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับหาตัวเลขเด็ดๆแม่นๆนะครับมาให้ FC พี่น้อง รับชมในครั้งต่อๆไปนะครับ ครับผมสำหรับงวดที่แล้วแนวทางหวยลาวพัฒนาสูตรเจาะ3ตัวเน้นๆนะครับในงวดประจำวันที่1มิถุนายนนะครับมิถุนายนนะครับผม1มิถุนายนพ.ศ. 2565นะครับเลขเด่น3ตัวแอดมินให้ไปเด่นอยู่ที่1นะครับที่0แล้วก็ที่5นะครับเกียบแตก3ตัวนะครับ0ก็มา03นะครับ1ก็มา19นะครับสำหรับสายรูดสำหรับ5ไม่มานะครับงวดที่แล้วสูตรเจาะของเราก็ยังคงที่นะครับก็ขอแสดงความยินดีกับ FC พี่น้องที่มีความโชคดีนะครับสายวิ่งสายรูดนะครับ สำหรับเลขล่างบางที่จะเอาไม่เหมือนกันนะครับบางที่จะเอา91นะครับเป็นเกณฑ์ล่าง บางที่ก็จะเอา93นะครับบางที่ก็จะเอา36นะครับแต่ละที่เลขล่างไม่เหมือนกันนะครับสำหรับ03นะครับ บนด้วยกันนะครับสำหรับงวดที่แล้วเราก็เม็ดเดียวไป5นะครับผมพลาดนะครับถ้าจับได้0นี่ ได้เฮเลยนะครับสำหรับเม็ดเดียวเราจับพลาดนะครับในตารางถ้าจับได้0กับ1นี่ได้เฮฝั่งไทยฝั่งลาวนะครับ โอเคนะครับก็ได้มีพี่น้องได้มีความโชคดีนะครับได้เมนเข้ามาทางไลน์นะครับว่าอยากจะขอชมสูตรเจาะ3ตัวนะครับจากทางช่องนะครับแอดมินก็เจาะออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับงวดนี้ก็จะทำไปตามสูตรตามตารางเหมือนเดิมนะครับ กับสูตรของมังกรทองนะครับ สูตรนี้นะครับผมแอดมินก็มีอยู่3สูตรนะครับมีสูตรมังกรทองสูตรถุงเงินและก็สูตรเดินดีนะครับ ใช้ได้รัฐบาลไทยและก็ลาวพัฒนาเท่านั้นนะครับสำหรับฮานอยหวยหุ้นใช้ไม่ได้นะครับสูตรนี้ใช้ได้รัฐบาลไทยและก็ลาวพัฒนานะครับ สูตรนี้แอดมินก็ได้มาตั้งแต่อายุ18ปีนะครับตอนนี้ก็จะ40แล้วนะครับ ไม่ใช่40แล้วสิ40แล้วนะครับ40เลยแล้วนะครับก็เพิ่งได้มีโอกาสมานำเสนอมาออกอากาศ FC พี่น้องให้รับชมสำหรับสูตรแม่นๆนะครับ ถ้าสูตรไหนให้เข้าไม่เกินครึ่งนะครับแอดมินจะเปลี่ยนสูตรใหม่เลยนะครับสมมุติว่าลาวพัฒนามีอยู่ประมาณ13 ครั้งหรือ14 ครั้งนะครับถ้าเข้า5 ครั้ง 7 ครั้งเปลี่ยนสูตรในทันทีนะครับจะใช้สูตรใหม่ สำหรับสูตรมังกรทองนะครับก็เข้าดีนะครับ มานี่ก็4 เดือนแล้วนะครับสำหรับสูตรมังกรทองนะครับก็เข้าทั้งรัฐบาลไทยและก็ลาวพัฒนานะครับ สำหรับแอดมินก็จะมาสรุปย่อๆนะครับสำหรับของรัฐบาลไทยนะครับงวดล่าสุดนะครับงวดประจำวัน ที่1นะครับมิถุนายนนะครับเลขที่ออก02มานะครับผม0220มานะครับผมเลขล่างนะครับเลขบนออก916นะครับแอดมินเจาะได้915แต้มเดียวก็591นะครับมันออก961แต้มเดียวจริงๆแล้วเข้าเฉพาะเลขล่าง02นะครับสำหรับของรัฐบาลไทย สำหรับลาวพัฒนาเอสคิมด้านไปจัด5กับ1นะครับผม51ก็จะไปเข้า19ฝั่งลาว มานะครับ1991นะครับถ้าจับได้0ก็จะเข้า03ก็ถือว่าเลขในรางก็ยังคงที่นะครับยังไปได้ดีนะครับ สำหรับวันศุกร์นะครับผมก็จะมีตามนี้ก็จะมีเลข6เลข3เลข0เลข7เลข1เลข4เลข0 6 3 7 4 1นะครับสำหรับเลข0และก็เลข8นะครับคือเลขส่วนเกินสามารถจับคู่จับวินได้เหมือนกันนะครับ โอเคนะครับสำหรับงวดนี้แอดคิมก็เจาะออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับชุดเด่นนะครับผมชุดเด่นจะถูกเจาะ3ตัวนะครับประกบคู่เน้นๆมาแล้วเนาะสายวิ่งสายลูดก็ลูดนะครับงวดที่แล้วสายลูดเข้านะครับ เด่นๆนะครับแอดมินก็จะเจาะนะครับผมประกบคู่แล้วก็มาชมกันเลยนะครับสำหรับสูตรเจาะ3ตัวงวดที่แล้วก็มา2พลาด1ก็ถือว่ายังโอเคนะครับ สำหรับสูตรเจาะของเรานะครับผมตัวแรกจะเจาะได้อยู่ที่0นะครับ0เด่นๆนะครับก็จะมี01นะครับ02แล้วก็04นะครับสำหรับเด่น0สำหรับคนงบน้อยก็ระวังนะครับ0440นะครับ0220 01ก็ต้องรองนะครับรองไว้เพื่อความชัวร์นะครับสำหรับคนงบปานกลางนะครับ สำหรับตัวพี่น้องไม่ชื่นชอบสูงนะครับก็จะเจาะให้อยู่ที่3นะครับเลขชุดในตารางเลยนะครับเด่น3นะครับ3นะครับก็เจาะ3คู่นะครับถือว่าไม่เยอะก็จะมี03 31แล้วก็32นะครับสำหรับคนงบน้อยก็ระวัง3113นะครับ3113นะครับ0330มาหลอกหลอนนะครับ32ก็ต้องรองนะครับรองไว้เพื่อความชัวร์นะครับสำหรับคนงบปานกลางนะครับก็เจาะ2คู่ก็ถือว่าไม่เยอะนะครับสำหรับสูตรเจาะของเรานะครับ สำหรับตัวสุดท้ายนะครับคือ6นะครับผม มีให้แค่3ตัวนะครับ เจาะไปเดี๋ยวมันจะเยอะนะครับเจาะให้แค่3คู่ก็จะมี06 61 65นะครับผม สำหรับคนงบน้อยก็ระวังนะครับ06 60 6 1 1 6 6 5ก็ต้องลองนะครับ ลองไว้เพื่อความชัวร์นะครับสำหรับคนงบปานกลางนะครับก็เจาะเน้นๆให้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ FC พี่น้องที่ไม่ชื่นชอบแนวทางนะครับ จุดเจาะ3ตัวที่แอดมินวงกลมไว้ให้นะครับก็สามารถจับคู่ในตารางได้เลยมีสิทธิ์เข้าทุกตัวนะครับเลขในตารางคือชุดวินนะครับงวดที่แล้วเข้า91นะครับฝั่งลาว02ก็มาฝั่งไทยนะครับประกบคู่ได้เลยนะครับถ้าไม่ชื่นชอบตัวที่แอดมินติ๊กให้นะครับแอดมินก็นำมาแบ่งปันนะครับ สำหรับตัวที่3ตัวนะครับ3ตัวเด่นๆของเราก็จะมีนะครับเจาะออกมาแล้วประกบคู่ได้3คู่นะครับ ก็จะมี131นะครับ604 102นะครับสำหรับตัวเลขเด่นชุดนะครับผม3ตัวนะครับ สำหรับ4ตัวนะครับก็จะมี6130 6131ขอโทษขออภัยนะครับ6131 06404นะครับแล้วก็3102นะครับสำหรับตัวเลขชุดเด่นนะครับ4ตัวนะครับสำหรับเบิ้ลก็อย่าลืมนะครับกันไว้3คู่นะครับ มี00 33 66นะครับสำหรับชุดเบิ้ลในงวดประจำวันที่2มิถุนายนพ.ศ. 2565นะครับ ครับผมสำหรับ FC พี่น้องที่ ชื่นชอบแนวทางนะครับหวยลาวพัฒนานะครับสูตรเจาะ3ตัวนะครับงวดที่แล้วก็เข้า2ตัวอยู่นะครับถ้าชื่นชอบนะครับก่อนออกไปก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์แอดมินด้วยนะครับ สำหรับ FC นะครับผมเนาะที่เข้ามาใหม่ถ้าชื่นชอบแนวทางสูตรเจาะ3ตัวจาก ช่องคิมนําโชคพารวยถ้าชื่นชอบก่อนออกไปก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับกดไลค์กดติดตามแอดมินด้วยที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไปนะครับ ครับผมสำหรับ FC พี่น้องอยากได้สูตร2ตัวนะครับหรือว่าอยากได้สูตรเม็ดเดียวก็คอมเมนต์เข้ามาท้ายคลิปนะครับแอดมินก็จะไปค้นหาสูตรเด็ดๆ FC พี่น้องรับชมในครั้งต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้โชคดีทุกท่านเช่นเคยนะครับผมสวัสดีครับ